ขอให้ชาวพุทธทั้งหลาย ได้พึงทราบอย่างถึงใจเลยว่าธรรมของพระพุทธเจ้านั้นสดสดร้อนร้อนอยู่ตลอดเวลา ประหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่กับธรรมที่สอนพวกเรานี้ เพราะพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้กับพระอานนท์นั้นว่า <coughs> นี่เอาความย่อๆมาพูดให้พี่น้องทั้งหลายฟัง เมื่อพระอานนท์ทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงปลงพระชนมายุ ในเดือนสามเพ็ญ ว่าเดือนจากนี้ไปสามเดือนคือเดือนหกเพ็ญ เราจะปรินิพพาน เป็นพระวาจาที่เด็ดขาดจากองค์ศาสดา พระอานนท์ทราบแล้วเกิดความสะดุ้งเสียอกเสียใจวิ่งเข้าไปกราบอาราธนา พระพุทธเจ้าว่าขอให้ทรงพระชนมายุอยู่เป็นเวลานาน พระองค์ก็ถ้าภาษาของเราก็เรียกว่าดุทันทีตวาดทันทีเลยว่า อานนท์มาหวังอะไรกับเราอีกนั่น ธรรมวินัยที่เราสอนไว้นั้นสมบูรณ์แบบเพื่อมรรคผลนิพพานหมดแล้วธรรมทั้งหมดสอนเพื่อมรรคเพื่อผลไม่มีอะไรบกพร่อง แล้วอานนท์จะมาหวังอะไรกับเราอีกนั่น นี่คือว่า ธรรมนี่แหละมิ ที่เราสอนไว้เรียบร้อยแล้วนี่แหละจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายแทนเราตถาคตเมื่อเราตายไปแล้วนะ จากนั้นมาก็ ทรง ลูบหลังพระอานนท์บ้างว่าอานนท์ ถ้ายังมีผู้ปฏิบัติดีตามหลักธรรมที่เราสั่งสอนไว้แล้วนี้คือแปลนอันถูกต้องดีงามนี้ พระอรหันต์ไม่สูญจากโลกนะอานนท์นั่นเนี่ยจุดสำคัญ ถ้ามีผู้ปฏิบัติตามอยู่ แปลนที่ทรงแสดงไว้เรียบร้อยนี้คือธรรมตำรานี่แหละ อยู่แล้ว พระอรหันต์ไม่สูญจากโลกนะอานนท์นั่น ถ้าไม่มีผู้ปฏิบัติแล้วเป็นยังไงพระองค์ไม่กล่าวถึง จะเกาะชายจีวรอยู่มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเมื่อไม่ปฏิบัติตาม นี่ผลแห่งการปฏิบัติตามศาสนาของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นธรรมสดสดร้อนๆแก่ชาวพุทธของเรา นับว่าชาวพุทธของเราเกิดมามีอำนาจวาสนาบุญญาภิสมภาร จึงได้พบพระพุทธศาสนาซึ่งไม่ใช่เป็นธรรมชาติที่จะพบได้อย่างง่ายดายเลย ตายไปกี่ภพกี่ชาติจะพบศาสนาพุทธอันเอกอุอย่างนี้ไม่มี อันศาสนาใดๆนั้นเราไม่พูดถึงแหละ รวมได้แต่ว่าเป็นศาสนาของคนมีกิเลส คนมีกิเลสย่อมเป็นเหมือนเราเราท่านท่าน จะเสกสรรปัญญาตนว่าเป็นศาสดาไหนก็คือคลังกิเลสเป็นศาสดานั่นแหละ แต่ศาสดาองค์เอกคือพระพุทธเจ้านี้เป็นศาสดาที่สิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิงรู้แจ้งแทงทะลุ เรียกว่าโลกวิทู รู้แจ้งทั้งโลกนอกโลกในตลอดทั่วถึงและแม่นยำทุกอย่าง พระญาณอย่างทราบ แม่นยำหมดแล้วนำมาสั่งสอนสัตว์โลกให้ปฏิบัติตาม ในแง่ที่ชั่วก็ให้พยายามละกัน ในแง่ที่ดีก็ให้พากันบำเพ็ญอย่าไปท้าทายต่อบาปต่อกรรมต่อนรกอเวจีว่าไม่มีไม่มี จะเป็นการทำลายตนสดๆร้อนๆพอลมหายใจขาดสะบั้นลงไปเท่านั้น นรกมีหรือไม่มีผู้สร้างกรรมหนาลามกจะเป็นผู้เจอเองคนอื่นผู้ไม่สร้างอย่างนั้นไม่เจอ ใครสร้างคุณงามความดีจะไปเจอสถานที่ดีที่ดีตามบุญกรรมของตนสร้างเอาไว้ ใครสร้างความชั่วช้าลามก จะไปเจอของที่ไม่พึงปรารถนานั่นแหละโดยไม่ต้องสงสัยเพราะธรรมไม่มีลำเอียง ผิดบอกว่าผิดถูกบอกว่าถูก สิ่งใดมีบอกว่ามีไม่โกหกหลอกแหละเช่นกิเลส ซึ่งเป็นตัวโกหกหลอกลวงต้มตุ๋นเก่งที่สุดนับแต่โคตรแท้ของมันลงมาเป็นสกุลแห่ง ความต้มตุ๋นสัตว์โลกให้หลงตามทั้งนั้นแต่ธรรมพระพุทธเจ้านี้ไม่มี ให้พากันตั้งใจปฏิบัติวันหนึ่งวันหนึ่งอย่าลืมพระพุทธเจ้าคือพุทโธธัมโมสังโฆ ภายในจิตใจเรียกว่าเรามีที่ยึดที่เกาะมีธรรมอันเอกเกาะจิตใจของแล้วแล้วใจของเราก็พลอยชุ่มเย็นไปด้วย มีชีวิตอยู่เราก็ชุ่มเย็นเพราะใจของเรามีหลักคือธรรมเป็นเครื่องประกันตายแล้วเราก็ไปสวรรค์ไม่ต้องสงสัยสวรรค์ไม่ใช่ลมปากเฉยๆนรกไม่ใช่ลมปากของพระเจ้ามาหลอกลวงโลกนะ เป็นความจริงล้วนๆทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วใครอยากกล้าหาญชาญชัย ต่อต้านหรือเป็นข้าศึกรบพระพุทธเจ้าว่าสิ่งที่ทรงแสดงไว้แล้วนั้นไม่มีถ้าไม่อยากจมทั้งสดสดร้อนๆอย่าฝ่าอย่าฝืนให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติสมกับเรามีวาสนาบุญญาพระชมภารแล้วมาพบพระพุทธศาสนาและนับถือเคารพเลื่อมใสแล้วปฏิบัติตาม คุณงามความดีที่เป็นสมบัติของใจแท้ได้แก่การสร้างความดีทั้งหลายนี่คือหลักของใจที่ยึดของใจที่ฝากเป็นฝากตายของใจอย่าได้ปล่อยอย่าลด อย่าละอย่าวางส่วนภายนอกเราก็อาศัยเป็นธรรมดาบ้านเรือนเงินทองเข้าของไร่นาสาโทตึกรามบ้านช่อง นั่นเป็นสมบัติทางร่างกายได้อาศัยเวลามีชีวิตอยู่ เวลาสิ้นชีวิตลงไปแล้วสิ่งเหล่านี้ก็หมดความหมายแต่บุญกรรม ที่เราสร้างไว้นั้นทั้งบาปทั้งบุญนั้นมีความหมายเต็มตัวด้วยกันใครสร้างบาป ก็จะแผดเผาตัวเองใครสร้างบุญก็จะ มีความอบอุ่นหนุนตัวเองขึ้นไปสู่สุคติ ขึ้นไปโดยลำดับลำดับ